สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Honda Civic เอฟ บี นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ แต่กุญแจค่อนข้างสึกนะครับ เสียหายหนักมากนะครับ อาการของลูกค้านะครับ เสียบกุญแจไปแล้วนะครับ บิดกุญแจไม่ได้นะครับ บิดแล้วไม่ขยับนะครับ แข็งเลยนะครับ กุญแจไขไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่แล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากทำการถอดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนที่แตกหักเสียหายนะครับ ที่ทำให้ไขไม่ได้ประกอบกับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดอกกุญแจก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แก้อาการสึก ทำให้ครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on นะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda นะครับ กุญแจเสียบยาก กุญแจบิดแล้วไขไม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับ